อ๋อตอนอย่างนี้ เพื่อนๆวันนี้นะเราอะไปได้ของเล่นมาใหม่เราอยากรู้ไหมว่าคือของเล่นอะไร นี่เลย อันนี้นะเป็นขวดสเปรย์แต่เนี่ยทุกคนไม่ใช่ขวดสเปรย์ธรรมดานะอะงงละสิเพราะนี่นะทุกคนคือขวดสเปรย์วิเศษยังไงล่ะ ขวดสเปรย์วิเศษ โหนี่เราเจอครั้งแรกเราก็ตกใจเหมือนกันนะทุกคนคือขวดสเปรย์นี้ใช่ไหมถ้าเราฉีดไปที่ใครอ่ะคนนั้นอ่ะจะกลัวของสิ่งนั้นนะทุกคน โอ้แปลกไหมแปลกไปสิทุกคน ซึ่งวันนี้นะเราจะแกล้งใครไปไม่ได้นอกจาก พี่ฟิล์มยังไงล่ะทุกคนโอ้พี่ฟิล์มนี่ขยันแกล้งเราเหลือเกินวันนี้นะได้เวลาที่เราจะมาเอาคืนพี่ฟิล์มละ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วมาดูกันนะว่าพี่ฟิล์มเนี่ยจะกลัวเบอร์ไหน กลัวสิเข้าตัวเองจังเลย <laughs> ต้องถืออย่างนี้ต้องถืออย่างนี้ไป นี่ฟิล์มอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ย โฟกัสไม่อยู่เนี่ยนี่ทุกคน เราจะมาแกะเบบี้ทีหัวโตกัน โอ้ยดูสิมีตั้ง6กล่องนะหยิบมาเลยกล่องหนึ่งนะทุกคน นี่ดูสิ มาแกะดีกว่านะก่อนที่โฟกัสจะมา เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกได้ไงนี่เห็นเต็มสองตาเนี่ย
แล้วถามทำไมนะเมื่อเห็นอยู่อะแกะไปวิธีไงถึงจะแกะคนเดียวนะอันเนี้ย
ถามเพื่อความแน่ใจไง เอายังไม่ได้ทันพูดเลยว่าจะแกะด้วยสักหน่อยไม่เป็นขอด้วยโฟกัสไม่แย่งแกะเอาโฟกัสสัญญาโฟกัสไม่แย่งแกะแน่นอน
แน่กัน ทำไม โอเคโอเค
ไหนไหนไปพิธีอะไรไปพิธีเวอร์ชันอะไรเนี่ยไปเคสเหรอ
หัวโต ใช่แล้ว
มาเลยทุกคนแต่เวลาทดลองใช้สเปรย์วิเศษแล้วล่ะมาเดี๋ยวมันเริ่มเลยทุกคนมา รอจังหวะเขาแป๊บนึง
โอ้ย เฮ้ย ทุกคน จู่ๆเราก็รู้สึกกลัวกล่องเบบี้ทีขึ้นมา เกิดเราแกะมัน แล้วจู่ๆมีตัวอะไรพุ่งขึ้นมาทุกคนอาจจะเป็นปีศาจเบบี้ทีหรือว่าเป็นตัวตลกเบบี้ทีหรือตัวอะไรก็ไม่รู้อะที่มันน่ากลัวเฮ้ย แล้วถ้าเกิดเราวางแล้วมันโกรธเราทุกคนเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราโยนมันก็โกรธเราอีกแล้วทุกคน เฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราใส่เข้าไปก็เท่ากับว่าเราปลดผลึกมาแล้วทุกคนเฮ้ยอาจจะมีปีศาจอยู่ในนี้จริงๆก็ได้นะทุกคนเฮ้ยทำไงดีแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไงได้แล้วงั้นเราต้องวางค่อยๆแล้วกันเฮ้ยเรารีบหนีดีกว่าทุกคน เฮ้ย ถ้าเกิดเราหนีไปฝั่งนี้ มันรู้ทางล่ะมันตามเรามาเนี่ยงั้นเราต้องไปทางนี้เฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันรู้เราจะเปลี่ยนทางมันเลยตามมาทางนี้อ่ะงั้นเราก็ไปทางนี้เฮ้ยถ้าเกิดมันรู้เราจะเปลี่ยนทางแล้วเราจะเปลี่ยนทางอีกทีนึงเฮ้ย งั้นเราก็ค่อยย่องไปดีกว่าทุกคน อย่าให้มีเสียง เฮ้ยถ้าเราเผลอตดนะ
เฮ้ยเป็นไงเลยเพื่อนๆแหมใช้ครั้งแรกเนี่ยก็ได้ผลแล้ววันเนี่ยแหมสเปรย์นี่ดีจริงๆเลยนั่นแสดงว่าเบบี้ทีก็เป็นของเราทั้งหมดแล้วสินะ <laughs> ว่าแต่ เรา ค่อยแกะละกันเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะไปแกล้งพี่ฟิล์มต่อยังไงล่ะ เราส่งไปแกล้งพี่ฟิล์มกันดีกว่าโหยได้อย่างแรกก็สนุกแล้วเนี่ย ไปต่อไปไหนแล้ววะ ทางไหนนะทางไหนเมื่อทางนี้ทางนี้ ทางนี้นะทางนี้
นี่ทุกคนเมื่อกี้นะ จู่ๆเราก็รู้สึกกลัวเราว่านะเรามาหาเล่นในโทรศัพท์มาแบบว่าให้เราผ่อนคลายหน่อยดีกว่านะเฮ้ย จู่ๆคิดมากไปเองกลัวไปหมดเลยไม่เยอะทุกคน เล่นเกมนี้ดีกว่า เฮ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ
พี่ฟิล์มคิดว่าจะหนีเราพ้นเหรอ เรามาพร้อมกับสเปรย์วิเศษแล้วพี่ฟิล์มเจอดีแน่นี่ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ อ๋อเล่นโทรศัพท์เหรอได้เดี๋ยวเรานะจะทำให้พี่ฟิล์มเนี่ยกลัวโทรศัพท์ จนไม่กล้าเล่นแล้วก็หนีไป พร้อมยังพร้อมแล้ว โอ้ย มาแล้วทุกคน3 2 1
โอ้ย
ยังไม่ใช่จังหวะ อีกรอบอีกรอบไอชิดตรงนี้เราเล็งไว้ละ3 2 1
โอ้ ย ตัวคันเท้าทุกคน
พี่ชีสไทยเยอะ เล็งใหม่เล็งใหม่เล็งดีๆ1 2จะเล็งที่อื่นแล้วตอนนี้ ตรงนี้ตรงนี้1 2 3
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน จู่ๆเราก็รู้สึกกลัวโทรศัพท์ทุกคนเราเล่นเกมอยู่เนี่ยแล้วจู่ๆคิดว่าถ้าเกิดเราสุ่มขึ้นมาเนี่ย แล้วเราได้เกลือทุกคนเราก็ต้องอยากเติมอีกพออยากเติมอีกปุ๊บเราเติมจนตังค์หมดพอตังค์หมดปุ๊บเราก็ต้องเอาของในบ้านไปขายเพราะอยากได้เงินงั้นเราก็จะของหมดบ้านเลยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย แล้วถ้าเกิดความจริงที่เราเล่นโทรศัพท์อยู่มีแฮกเกอร์กำลังดูจากกล้องโทรศัพท์เราอยู่แล้วทุกคนเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราเล่นโทรศัพท์อยู่เราถูกดูดเข้ามาในโทรศัพท์มันจะเป็นยังไงทุกคนเฮ้ยเปียกขนาดนี้ไม่อาบน้ำดีกว่า อะไรอ่ะเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยทุกคน งั้นเราไปดีกว่าเฮ้ยกลัวโทรศัพท์
เอ้าไปไหนซะแล้ววะกำลังมันเลยอะ อย่างเงี้ยก็ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเพื่อนๆโอ้ดูสิ ยังเหลือเต็มที่ฉีดอยู่เลยอะอย่างเงี้ยนะต้องไปแกล้งต่อ ว้าวเรามีพลังจริงๆแล้วเรามีพลังนะทุกคนแบบเห็นแบบผมแล้ว รีบไปต่อดีกว่าเดี๋ยว หาไม่เจอทำไงเนี่ย มา ผมยุ่งไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย รู้สึกแปลกๆนะทุกคนเมื่อกี้เราก็กลัวไปหมดเลยเนี่ยกลัวเบบี้ทีแล้วก็กลัวโทรศัพท์โทรศัพท์วางไว้นี่อยู่เลยทุกคน นี่นะเขาบอกว่าถ้าเกิดเรากินของอร่อยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหายเครียดหายกังวลได้ทุกคนทำให้เราอารมณ์ดีเรากินสักหน่อยดีกว่านะทุกคน อร่อยอ่ะ คำ <laughs>
คิดว่ากินของอร่อยแล้วจะมีความสุขเหรอพี่ฟิล์ม นี่เรานะพร้อมแกล้งกันต่อไปแล้วดูสิกำลังมีความสุขเลยงั้นเดี๋ยวเรานะไปแกล้งต่อเลยดีกว่าเอาสเปรย์หันที่อื่นกันเดี๋ยวจะมันโดนเราเนี่ย
อืม
แต่เวลาทุกคนมาพร้อมยังพร้อมยัง3 2 1เล็งๆก่อนเล็ง
ทุกคน ผมว่าเส้นนี้มันเหมือนกับหนอนไหมทุกคนมันก็แบบมีความอยากเหมือนสมองมนุษย์เลยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แล้วเกิดส้อมนี้กับช้อนมาตามล่าล่ะเพราะเราอะเอาปากอะ กินมันเข้าไปเนี่ยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยแล้วถ้วยมันจะโกรธเราไหมเนี่ยเราทำให้จานมันเลอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเส้นเรากินไปมันดิ้นอยู่ในท้องเราทุกคน ต้องรีบไปเอาออกแล้ว
เป็นไงเลยพี่ฟิล์มกลัวจนวิ่งหนีไปโน่นแล้ว จะว่าไปนี่สเปรย์นี้เนี่ยก็ใช้ดีเหมือนกันนะเพื่อนๆเหมือนเราเนี่ยจะเก็บไว้ที่เราแหละเราจะไม่แบ่งใครทั้งนั้นนะทุกคนเอาล่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้โฟกัสนะทุกคนและถ้าคลิปหน้านะโฟกัสเนี่ยจะมาแกล้งพี่ฟิล์มเกี่ยวกับสเปรย์นี้อีกนะอย่าลืมกดไลค์มาเยอะนะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เหลืออยู่แค่นี้นะ ไปเลยทุกคนบ๊ายบาย เฮ้ย